ອອກແລ້ວຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຖົງ 10 ພັນ. ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດນີ້? ນ້າບ່າວຊື້ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດລູກ? ຮະ? ແດດ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່ານ້າບ່າວຊື້ຫຼຸດໃຫ້ເທົ່າໃດນີ້? ຖົງເທົ່າໃດ?
25 ກໍເອົາ.
ໂອ້ຍ 25 ກໍເອົາເພິ່ນວ່າ. ປະ
ນັ້ນເຫັດ ເຫັດເຂົາ.
ເອີ ເຫັດເຂົາ. ກັບສະບາຍດີນ້າບ່າວນ້າສາວ ລຸງປ້ານ້າອາ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ເຫັນຫຼານນ້ອຍຍ່າງມາສອງຄົນນີ້ ແດດໆນີ້ ຕາກແດດນີ້ ຂາຍໜໍ່ໄມ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວ Billy ຊິລົງໄປຊື້ຊ່ອຍເຂົາເຈົ້າ. ນີ້ລາວແນມມາ ສົງໄສລາວຢາກໃຫ້ຊື້ຊ່ອຍ. ແດດ ແດດ ສອງຄົນນີ້ ປະ ລົງໄປເບິ່ງປະພີ່ນ້ອງ ປະ ລົງໄປເບິ່ງຊະກ່ອນ. ຖົງເທົ່າໃດລູກໜໍ່ໄມ້ນະ? ເອີ ຖົງ 10 ພັນ ມາ ມາ ມາ. ໂອ້ຍ ຈະມາແດດແທ້ນີ້. ອັນນີ້ເຫັດບໍ່ນີ້? ເຫັດຫຍັງນີ້ລູກ? ເຫັດຕາບ. ເຈົ້າບໍ່ມີໝວກບໍ່? ເຈົ້າຄືບໍ່ໃສ່ໝວກລູກ? ຮະ? ຂາຍເບິດແລ້ວຊິໄປໃສບັດນີ້? ຄັນຂາຍເບິດ ຕະຫຼາດໃສ? ຕະຫຼາດໃນເມືອງນີ້? ອໍ ໃຜອັນນັ້ນ ແມ່ບໍ່ລູກ?
ແມ່.
ແມ່.
ບໍ່.
ຈະມາຈັກຄົນ? ເອົາດີໆ ຢ່າຕົວະນ້າບ່າວແມ່.
ສີ່ຄົນ.
ຈະມາສີ່ຄົນ. ເອີ ຖົງເທົ່າໃດເກາະ? ຖົງ 10. ອັນນີ້ກໍຖົງ 10. ເອີ
ເຫັດ
ເຫັດຕາບໄດ້ນີ້ນະບ່າວສາວ ເຫັດຕາບຕົວນີ້ນະນີ້. ເອີ ເບິ່ງນະບ່າວຊິຊື້ຊ່ອຍ. ເອົາລົງວາງດູລູກ. ເຈົ້າຄືຊິໜັກໆ ຄືແດດແທ້ວະ. ບໍ່ມີຮອດຮົ່ມຢາກຢູ່ບາດນີ້. ອ້າວ ມາ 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 <laughs> ບໍ່ມີຮອດຮົ່ມ. ເອົາ ເຈົ້າຂາຍບໍ່ໄດ້ຂາຍເຂົ້າກັນກັບເຂົາເຈົ້າຕິ? ຂາຍໃຜຂາຍມັນບໍ່? ເອີ ໂອ້ຍ ແດດເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂາຍແລ້ວ ແລ້ວເຂົ້າຕະຫຼາດແລ້ວຊິເມືອບໍ່ລູກ? ເຈົ້າບໍ່ເມື່ອຍບໍ່ຫາບມານີ້? ຮະ? ເມື່ອຍ. ເຈົ້າໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ລູກ?
ເຂົ້າ ອອກແລ້ວ.
ອອກແລ້ວ. ອີນາງໃຫຍ່ໄດ້ເຂົ້າແລ້ວລູກ? ບໍ່?
ເຂົ້າ ອອກແລ້ວ.
ເອົ້າ ເຂົ້າແລ້ວອອກແລ້ວຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ຖົງ 10 ພັນ. ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດນີ້? ນ້າບ່າວຊື້ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດລູກ? ຮະ? ແດດ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່ານ້າບ່າວຊື້ຫຼຸດໃຫ້ເທົ່າໃດນີ້? ຖົງເທົ່າໃດ?
25 ກໍເອົາ.
ໂອ້ຍ 25 ກໍເອົາເພິ່ນວ່າ. ປະ
ນັ້ນເຫັດ ເຫັດເຂົາ.
ເອີ ເຫັດເຂົາ. ເຫັດຕາບນີ້ນ້າບ່າວບໍ່ໄດ້ກິນນອກຫຼານເລີຍ. <laughs> ເຂົາຝາກຂາຍບໍ່ລູກ? ເອີ ເອົາ ນ້າບ່າວຊິຊື້ຊ່ອຍຊະ.
2 4 6 7 8 9 10 ถุง
โย่ยังไง
4 6 8 10 10ถุงพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็10ถุงก็เป็นเงินอยู่100,000พี่น้องเป็นเงินอยู่100,000ก็ สิตกอยู่ราวๆ200กว่าบาทเนาะประมาณนั้น แม่ลูกว่านี่
โดย
โอ้ยโอ้ยคือขายดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
ยังไม่ได้ขายโอ้
ยังบ่ทันขายซ้ำ ต้มแล้วว่านะฮะ
ดิบ
เอาว่าต้มแล้วใช่ดอก
มันก็มัวแต่หา
เบิ่งซื้อซอยอีหลาน้อยก็ซะ
ใช่ค่ะลูกโอ้
ซอยมาแต่บ้านใดนี่อายามาแต่บ้านใด
ไปแล้วพบ
ฮะ
ไปแล้วพบ
ห้วยพง มาจะมาแต่บ้านห้วยพงพุ่น
โดยยางเอา
ขายเบิดเลยสิพาเขาไปใช้เด็กหน่อยเจ้านี่
เมื่อ
ขายเบิดเลยสิเมื่อหรือว่าสิไปตลาด
ขายบนจะไปตลาด
ขายเบิดแล้วเขาเจ้าสิย่างไปตลาดได้พี่น้องเอ้ย
เออย่างไปตลาดอีก ชื่อมาเพชรกิน
ตัวนี้อยู่บ้านห้วยพงคือกันบ่ลูก
แม่น
โอ้ยแดดแดดแดดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยไปเอาขึ้นรถไปของข่อยไปอันนี้ไป ขึ้นรถไปไปส่งน้าบ่าวไป เดี๋ยวให้เพิ่นถือไปส่งก่อนพี่น้องไป ซื้อซอยละหน่อยไปก่อน
A B A
ของน้ำกันบ่หาน้ำกันบ่
หานกัน ของใครของมัน
แบบไปขายน้ำกันของไผของมัน
เออกันเออคอย
ของเจ้าอันนี้ก็ทงฮะ
มาพบ ที่พบคอยกัน
ทงเท่าไรของเจ้า
สิพัน
ไป เอาจั่งซี้พี่น้องเนาะเพื่อว่าช่วงนี้มันก็แดดๆแน่เนาะ Billy ก็อยากซอยน้องเฮาหรือว่าอยากแบ่งปันน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะก็สิซื้อซอยเบิดซะเอาขึ้นรถข่อยเบิดใช่ไหมปะ
เออ
สิเข้าตลาดบ่
เออ
ไปสิไปส่ง
อันนี้
ถึงมาบ่นี่ไปส่งอยู่ตลาดบ่เงินให้พร้อมนี่ไป อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือ Billy เว้าหั้นแหละโลกนี่สินะ <laughs> คือเอาเว้าแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ถ้าแบบมีคนแบบซื้อซอยเขาเจ้าเขาเจ้าก็ใครแหน่มาอย่ามาเขาขึ้นไผกับะนี่ เห็นจังซี่เฮาก็ซื้อซอยเขาเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ของเจ้า100,000นะเนาะลูกเนาะหาธงไป10ธงทั้งหมดเนาะ
No.
2 2 3 เบิ่งอีหล่ะลูก ดีนะมื้อนี้มาเจอข้อยก็ซื้อซอยนะ เห็ดนั่นน่ะบ่าวบ่กินเด้อละลูกเด้อ <laughs> เห็ดนั่นน่ะบ่าวบ่กินกินบ่ได้ลูก เอ้าสิซื้อซอยซะอีต้นพวกเจ้าหาบตากแดดอยู่ เนาะพี่น้องก็คือ Billy เว้าหั้นแหละว่าเป็นหยังคือซื้อซอยก็อีต้นเขาเจ้าหาบตากแดดนั่นแหละ
ฮะ
ของเจ้าเท่าใดลูกหึ
เออ ครับ <laughs>
ของเจ้า10ถุงทั้งหมดเนาะ
เออ
รวมกับอีหลาน้อยนี่ เป็น100,000ดีใจบ่ล่ะบ่ได้หาบหนักเนาะ
ไม่ใช่
ได้ขายไวมื้อนี้เนาะ
<laughs>
แต่เก่านี่หาบไปฮอดไสเอ่ยแต่เก่านี่
ครับเลาะพูนทั่วเมืองนี่
ทั่วเลยบ่
โดย
เออค่อย
มื้อได้ค่ายจึงได้เลาะ
ก็มื้อใดคันมื้อใดอั่นผ่านมาเห็นเด็กน้อยเขาหาบก็ซื้อซอย
เออ
จังซี้แหละ เดี๋ยวสิไปส่งอยู่พี่น้องเนาะสิไปส่งเขาเจ้าอยู่ตลาดเพราะมันร้อนแดด อีหล่ามีกรุ๊ปบ่อยากไป
เขาไม่อยาก ไป
บ่อยากไปบ่ลูกอ้าวบ่อยากไปก็บ่ไปเด้อเราบ่าวเอาเงินให้เนาะ
เออ เอออยากไปกันยา
เออพี่น้อง ใช้ได้เงินนะบ่าวบัดนี้
จื้อบ่ ของหลายจักถุง
บ่เขาเจ้าแบ่งกันโตของสองคนนี่ข้อยนับเลย10ถุง10ถุง
จะโต
ไม่จะพูดโต้ไหม
แล้วของ เออรวมกันนี่10ถุงอ่ะลูก
เออ อืมใจ
ขอบใจ
เออไปพากันไปสิเข้าตลาดบ่ เออของแม่นี่10ถุงเนาะแม่เนาะรวมกันกับลูกเรา
เออ
เอาอันนี้10ถุง
ใจ
เออไปเอาเงินให้ใช่เลยเงินให้ซื้ออันนี้กินก่อน ซื้อน้ำกินก่อน เอาตัวนี้20,000นี่ค่าน้ำนะพี่น้องเนาะร้อนแดดเอาจะแบ่งกันคนละ5,000เด้อ
เลย
ซื้อน้ำกินเด้อตัวนี้เอาเจ้าผู้ใหญ่เอา
เลยขอบใจ
ของพวกเจ้าอยู่นี่คนละ5,000เด้อลูกเด้อ
อืม
เออไปไปลูกหลาไป
<laughs> ใจขอบใจลูกเอ้ยอยู่ดีแม่ง
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบใจหลายๆ
<laughs>
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เขาเจ้าก็ รู้สึกว่าเขาเจ้าก็แบบมีแรงได้แบบได้ขายนะพี่น้องเออ ที่เฮานี่ก็ บ่ได้ต้องการอิหยังหลายดอกพี่น้องเนาะ อันไหนที่เฮาซื้อหน่อไม้นี่เฮาก็เคยกินน่ะคุมื้อคุเว็นพี่น้องเอ้ยเฮาเคยกินน่ะแต่ว่า บางเทื่อคือเฮาขี่รถมาจั่งซี้แหละเฮาก็ขี่รถเปิดแอร์เย็นฉ่ำๆๆมาบัดเห็นเขาเจ้าหาบหน่อไม้ตากแดดเนาะ ก็เลยซื้อซอยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือเก่าแหละเฮาเห็นบ่ได้เฮาก็ซื้อซอย คือ Billy เว้าแหละเพราะว่าที่จริงอะ ถ้าหากว่านี่คือเขาเจ้าไปนี่ถ้าหากว่า Billy ไปส่งนี่เขาเจ้าไปนำนี่ Billy จะซื้อหมวกให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเบิ่งทรงอีหลาน้อยเราก็บ่กล้าไปนำเฮาปานใดเนาะก็คือบ่รู้จักกันพี่น้องเออก็ถูกแล้ว เพิ่นบ่กล้าไปก็อย่าเพิ่นแหละ <laughs> เดี๋ยววันหน้าอีกพี่น้องก็หากเห็นเรื่อยๆดอกเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเนาะขายหน่อหมอกหน่อไม้เฮาก็แวะซื้อซอยหน่อยนึงคือ Billy เว้าหั้นแหละ ໂລກຄົນເຮົານະຊິລວຍຫຼືທຸກມັນບໍ່ສຳຄັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າເຮົາຮູ້ຈັກແບ່ງປັນ ໂລກນີ້ມັນຊິໜ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ວ່າຊື້ຊ່ອຍນີ້ກະຈັກຊິວ່າໃດດີ ມັນເປັນນ້ຳໃຈນະພີ່ນ້ອງ ແບບເຮົາກໍເອົາໄປກິນແດ່ ຄືໂຕນີ້ກໍຊິເອົາໄປແຈກເຂົາເຈົ້າ ຈັກແມ່ນຈັກຖົງ ລືມນະ <laughs> ຈັກແມ່ນຈັກຖົງນະ ລືມນະ ຊິເອົາໄປຢາຍເຂົາເຈົ້າແຖວນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ 20 ຖົງພຸ້ນໄດ໋ນີ້
ຫຼາຍ.
ໂອ້ ໄດ້ 20 ຖົງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ 20 ຖົງກໍເດີ ເບິ່ງຊິໃຫ້ຜູ້ເຖົ້າຢູ່ບ້ານນັ້ນ ຄົນລະຖົງສອງຖົງ ກະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຍ້າຍໆກັນໄປແຖວນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງ Billy ກະດຽວຊິອອກໄປວຽກສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກະແດດໆແດ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນກໍຖືວ່າລາວກໍຫາບມາໜັກຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ ເລາະຂາຍມາ ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ເຮົາຊື້ຊ່ອຍກໍແຄ່ແນ່. ໄປພີ່ນ້ອງມາ ກົດໄລໃຫ້ແດ່ເດີ ບາຍບາຍ.